ขายของคอนี่สบายมากเลยครับ
ชอบมากค่ะ
หายใจสะดวก
เป็นเหมือนอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ต้องติดตัวตลอดเวลา
เมื่อก่อนเคยใช้หน้ากากแบบแบบแบบธรรมดานะครับ รู้สึกมันหายใจลำบากสำหรับโครงลวดของหน้ากากนะครับ ก็ไม่แข็งมากแล้วก็เข้ากับรูปหน้าได้ดีครับ สายคล้องหูตอนนี้ก็สะดวกครับ ไม่ปวดหู
ผ้านุ่มสะท้อนน้ำดีครับ ผมทำงานอยู่กับ ละอองน้ำมันทอดของร้อน ก็ใส่สบายครับ หายใจคล่อง เวลาลูกค้ามาซื้อของก็ลูกค้าทักว่าเฮ้ยโลโก้ทำที่ไหนสกรีนลงแมสยังไงน่ารักดีครับผม
รู้สึกว่าผ้ามันนิ่มช่วยกรองควันได้ดีในขณะที่เวลาทำงานนะคะ เพราะว่าทำงานเกี่ยวกับในครัวควันก็จะเยอะอีกอย่างหนึ่งคือไม่สิ้นเปลืองด้วยค่ะ ก็พอดีถ้าเกิดใช้เป็นพวก แมสแบบต้องซื้อต้องเปลี่ยนทุกวันเนี่ยมันก็สิ้นเปลืองอีกแบบหนึ่งแต่ส่วนเนี้ยสามารถซักได้
ของนกก็คือทำงานเป็นบุคลากรการแพทย์เนาะก็คือเป็นสำคัญเป็นแบบหนึ่งเลยค่ะตอนนี้ก็คือป้องกัน droplet เนาะป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่มันจะเข้าสู่ร่างกาย
เวลามีละอองน้ำหรือว่าเวลาซักอะไรเงี้ยเหมือนน้ำมันจะวิ่งบนผ้าได้เลยอะครับอืมมันจะดีกว่าครับเราสามารถซักล้างได้
บางทีเรากินข้าวเอาสายห้อยคอได้ไม่ต้องกลัวว่าเชื้อโรคจะไปเปื้อนตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ สิ่งเชื้อโรคต่างๆที่มันเป็นน้ำมันก็จะสะท้อนออกไปไม่เปียกง่าย